สวัสดีครับเพื่อนๆผม NaiUndead นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่อง basic อีกแล้วเหมือนกันนะฮะในเรื่องของ ขั้นตอนหรือว่ากิจการต่อสู้เนี่ยเวลาเราจะไป battle ต่อสู้เราจะเตรียมการอะไรที่เป็นเรื่องที่แบบ basic พื้นฐานมากๆนะครับแล้วก็เวลาต่อสู้เนี่ยมีคำสั่งอะไรที่เรามักจะกดใช้กัน อันนี้เป็นพื้นฐานสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นเลยนะครับ ก็ขั้นแรกการเตรียมของก่อนนะครับ ของมาตรฐานที่มักจะต้องมีการเตรียมไว้เนี่ยมีอยู่ 3-4 อย่างด้วยกันนะก็คือ ของที่เป็นตัวเติมพลัง HP นะครับ ส่วนใหญ่ก็บางทีเนี่ยตอนเป็นโนวิดก็จะได้เรสมาฟรีใช่ไหมครับ ขวดแดงๆ ก็จะมี item อีกหลายอย่างครับที่กินแล้วเพิ่มเลือดได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นน่องไก่หรือคือ meat นะครับ หรือว่า milk หรือนม หรือพวกผลไม้ต่างๆ หรือ พืชสมุนไพรต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้ ผมขอยกตัวอย่างเป็น milk แล้วกันนะครับ แล้วก็ ผมก็มักจะนิยมเอาไว้ในช่อง F1 แล้ว item ชิ้นที่ 2 ที่เตรียมก็คือ Fly Wing ก็คือปีกแมลงวัน อันนี้ช่วยให้เรา warp สุ่มไปในที่ต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะไว้ที่ช่อง F2 แล้วก็ปีกผีเสื้อหรือ Butterfly Wing เนี่ย อันนี้เอาไว้กลับมาที่จุด save นี่คือ item 3 อย่างพื้นฐานจริงๆ ที่เราต้องมีติดตัวไว้บ้างนะครับ แล้วก็ item ที่ 4 ที่เป็นที่นิยมแล้วก็คือตัวยาเร่ง หรือ concentration potion ยาเร่งมี 3 ชนิดนะครับ มีสีส้ม สีเขียว สีแดง ถ้าเป็นอาชีพพระเนี่ยจะใช้ได้แค่ยาเร่งสีส้ม ยิ่งยาเร่งขั้นสูงเนี่ยจะยิ่งราคาแพง แล้วก็ช่วยเพิ่ม attack speed หรือค่า ASPD ทำให้เราโจมตีได้เร็วขึ้น แต่ ไม่ได้ช่วยให้เดินเร็วนะครับ แต่จะตีเร็วขึ้น ก็เป็นยาที่แล้วก็มีฤทธิ์อยู่ประมาณ 30 นาที ดังนั้นเนี่ยยาเร่งขวดหนึ่งก็เก็บเวลได้ 30 นาที อันนี้ก็เป็น 4 item มาตรฐานที่มักจะต้องพกกันนะครับ แล้วก็อาจจะมียาเขียวเอาไว้แก้อาการติดพิษ หรืออาการผิดปกติบางอย่างเนี่ย ก็อาจจะซื้อติดไว้บ้างสักขวด 2 ขวดนะครับ บางท่านที่จะมีการกด brew ก็ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือ item ที่ช่วยเพิ่ม SP ได้เนี่ย หรือ Blue Potion ก็อาจจะพก Blue ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็น option นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ไม่ใช้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกๆคนจะต้องพกต้องมี เราลองออกไปต่อสู้กันครับ อันนี้มาแบบทางขวาของเมืองพอนเทล่านะครับ ขั้นแรกก่อนจะต่อสู้เนี่ยเรื่องหนึ่งที่มักจะต้องทำกันก็คือการเซตให้มีการโจมตีอัตโนมัติ พิมพ์ slash แล้วก็ nc นะครับ ก็จะขึ้นว่าเปิดการโจมตีอัตโนมัติ อันนี้จะทำให้เวลาเราคลิกครั้งเดียวเนี่ย ก็ตัวละครก็จะตีไปจนกว่า monster นั้นจะตายนะครับ แต่กรณีนี้เนี่ยคือผม ตีแรงนะโฟริงอาจจะเป็นตัวอย่างที่ตีทีเดียวตายเลย ซึ่งให้ผลเหมือนกับการกด Control ค้างแล้วก็คลิกบนตัวศัตรูนะครับ ก็คือการ ตีจนกว่า monster จะตายตัวละครเราก็จะตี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 ไปเรื่อยๆทำให้เราไม่ต้องมาคลิกเมาส์บ่อยๆนะครับอันนี้คือเรื่องมาตรฐาน ซึ่ง NC เนี่ยถ้าพิมพ์ซ้ำก็จะเป็นการปิด นะครับปิดเปิดแล้วแต่เราเลยอยากเปิดอยากปิดก็ทำได้ตลอด แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ NS NS เนี่ยคือ no shift ปกติเนี่ยหลายๆ skill นะครับในการ skill ในการใช้งานเช่น skill heal ของพระนะครับที่เอาไว้เพิ่มเลือดเนี่ยใช้กับตัวละคร แต่จะ heal ใส่ศัตรูไม่ได้ครับเห็นไหมครับกดไปเนี่ยคลิกก็จะไม่เกิดผลนะครับแต่ถ้าเราอยาก heal ใส่ศัตรู เราต้องกดใช้ skill ครับแล้วกดปุ่ม shift ค้างแล้วคลิก ถ้ากด นี่ครับก็จะ heal ให้ monster ได้นะครับซึ่งสังเกตนะครับถ้ากด Ctrl ค้างแล้วคลิกจะเป็นการตีอัตโนมัติจนกว่าศัตรูจะตายถ้ากด shift ค้างแล้วคลิก แต่ต้องกดหลังกด skill ก่อนนะครับเป็นวงๆขึ้นมาแล้วค่อย shift แล้วคลิก จะทำให้เราใช้ skill หลายๆ skill เนี่ยที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ให้ใช้กับศัตรูได้ แต่การ heal เนี่ยถ้าเราไป heal ใส่ monster ที่เป็นธาตุผีดิบหรือเป็น undead เนี่ยจะเป็นการโจมตีดังนั้นสำหรับอาชีพพระที่ใช้ heal ในการเก็บเลเวลเนี่ยก็มีเหมือนกัน การมานั่งกด shift บ่อยๆก็เลยไม่สะดวกนะครับเลยมีคำสั่งที่เรียกว่า /ns คือ no shift พอกดเข้าไปนี่ครับเปิดใช้ no shift ดังนั้นเราจะสามารถ ใช้ skill และ heal monster ที่เป็น undead ได้เลยโดยที่ไม่ต้อง กด shift ให้มันเสียเวลานะฮะ ทีนี้ คำสั่ง <laughs> ตีซะงั้น คำสั่งพวกนี้เนี่ยจริงๆมีหลายคำสั่งอยากจะแนะนำ กลุ่มลัดคำสั่งลัด alternate y เจ้า alternate y เนี่ยครับมันจะรวมคำสั่งที่ปิดเปิดได้นะครับเนี่ยครับแล้วจิ้มตรงนี้ได้สะดวกเนี่ย no shift เนี่ยครับ กดปิดเปิดตรงนี้ก็ได้ no control กดปิดเปิดก็ได้แล้วเราอยากรู้ว่าเราเปิดอะไรปิดอะไรไว้เราก็มาดูตรงนี้ได้ยังมีอีกหลายคำสั่งเลยลองมาเล่นกันดูนะครับกด alternate y แล้วไอ้ตัวเนี้ย command list ที่จะขึ้นมานะฮะ โอเค พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มต่อสู้เนี่ย เวลาสิ่งที่เราทำก็คือถ้าโจมตีระยะประชิดอย่างพระสายลุยอย่างเราก็กดตีก็แค่นั้นเองนะครับ เหมือนกับอาชีพต่อสู้ระยะประชิดทั่วๆไป ก็แค่กดที่ monster ตีไปเรื่อยๆนะฮะ ผมคิดว่าอาจจะต้องไปลองหา sample ที่ monster เก่งกว่านี้สักหน่อยนะครับจะได้ให้เห็นอะไรที่แตกต่างได้ ไปที่ไหนดี ไปอโยธยาแล้วกันนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่อโยธยากันแล้วนะครับกับ monster ที่โหดขึ้นกว่าข้างๆพรเทล่าแน่นอนนะฮะก็จะตีกันได้นานหน่อยนี่ เวลาก่อนจะเริ่มการต่อสู้นะครับมาตรฐานเนี่ยเราจะใช้ยาเร่งอันนี้จะใช้ก่อนนะฮะ กดปุ๊บจะมีไอคอนสีเขียวขึ้นมานะครับอยู่ได้30นาทีด้วยกันทำให้เราตีเร็วขึ้น แต่เรื่องการเดินเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ แล้วสำหรับพระเนี่ยโดยมาตรฐานแล้วเราก็จะ2 buff คือ buff AB นะครับ เราก็จะ buff AGI buff Blessing นี่ก็เป็นท่า buff มาตรฐาน AB เนี่ยครับดังนั้นก่อนจะต่อสู้ก็จะต้อง buff 2อันนี้จะช่วยให้เราต่อสู้ได้ดีขึ้นเดินเร็วขึ้นด้วยจากคำสั่ง AB นะครับ แล้วก็กด พอเราเปิด auto การโจมตีไว้แล้วเนี่ยครับก็จะตีอัตโนมัติจนกว่าศัตรูจะตาย ถึงแม้เราจะเป็นพระนะครับที่สามารถจะ heal ตัวเองได้แล้วก็สามารถจะ teleport เคลื่อนที่ได้เนี่ย เราก็ยังต้องพก ของเติมเลือดนะครับหรือพวก red หรือว่า wing เอาไว้เนี่ยเพราะว่า ในระหว่างที่ เราต่อสู้เนี่ยเราโดนโจมตีมันจะไม่สะดวกครับที่เราจะมากด heal ตัวเองเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดไม่ค่อยสะดวก ถ้าเราจำเป็นแบบเลือดลดแล้วอุ๊ยใกล้จะตายต้องรีบกดปุ่ม rest นะครับก็คือการ กินพวก item ที่เพิ่มเลือดอย่างนี้ก็คือนมนะครับที่ผมมา sample ดังนั้นจะเห็นว่าถึงเราจะ heal ได้เนี่ยเราก็ต้องพกตัว red หรือว่าน่องไก่หรืออะไรพวกนี้เอาไว้บ้างยามจำเป็นเวลาโดนศัตรูโจมตีเนี่ยก็จะต้องกดใช้อันนี้จะกดได้เร็วกว่าการใช้ skill นะครับ รวมถึง การใช้ปีกแมงวันเหมือนกันนะฮะ คือถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติอ่ะเราไม่รีบร้อนเราก็เนี่ยครับ teleport เอาเองด้วย skill ได้นะครับประหยัด แต่ถ้าเราโดน รุมนะครับหรือว่าโดนโจมตีแบบที่เราจำเป็นต้องหนีบางทีเจอบอสอะไรอย่างเงี้ยครับการมานั่งกด teleport เนี่ยบางครั้งก็ไม่ทันการเหมือนกันนะครับ สมมุติอย่างนี้นะครับแล้วแบบโอ๊ย รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจำเป็นต้องหนีนะครับหรือว่าบังเอิญไปเจอบอสเข้าอย่างกระทันหันหรือโดนรุมเยอะๆเนี่ยเจอศัตรูเยอะเกินไปเราจะกดปุ่มลัดเพื่อกด wing เลยครับ ก็จะเป็นการหนีจากสถานตำแหน่งนั้นเนี่ยออกมาได้อาจจะช่วยให้เรารอดจากการแบบลงไปนอนนะครับเสีย EXP เนี่ยก็หนีออกมาเสร็จแล้วค่อยมา heal อะไรข้างนอกตรงตำแหน่งอื่นที่ปลอดภัยก็ดีกว่า ดังนั้นมันจะมีเหตุการณ์ที่เราใช้ skill ไม่ทันและต้องแบบทำด้วยความรวดเร็วจึงจำเป็นต้องมี ของเติมเลือดแล้วก็ wing แมลงวันปีกแมลงวันเนี่ยเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับนั่นแหละก็คือการเตรียมตัวในการออกไปสู้รบนะครับก็คือการเตรียมพวก item ที่จำเป็นต้องใช้ นะครับพวก red พวก wing แมลงวัน wing butterfly ยาเร่งเสร็จแล้วพอออกมายังสนามรบก็ใช้ยาเร่งก่อน แล้วก็จะทำการ buff ก่อนต่อสู้ก็คือ buff AB ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วระหว่างการต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดเหตุจำเป็นอาจจะต้องกด rest กดยาบางทีเขาเรียกยาปั๊มก็คือเติมเลือด หรือว่าอาจจะต้องหนีก็คือกด wing หนีเลยนะครับเพื่อ warp ไปยังที่ที่ปลอดภัย แล้วพอต่อสู้เสร็จแล้วเราก็จะ heal ตัวเองก็จะเป็นช่วงของการแบบเติมเลือด นะครับหรืออาจจะต้องนั่งพัก ในกรณีที่ SP หมด นะครับแล้วก็มันไม่มีของสำหรับเติมหรือถ้าของล้นตัวจนตัวหนักจะต้องไปขายของหรือไปหาคาฟ้าเพื่อเก็บของก็แล้วแต่นะครับพอเสร็จ แล้วบางคนก็อาจจะออกจากเกมโดยทิ้งตัวไว้ที่ map ต่อสู้เลยก็ได้หรือบางคนก็อาจจะชอบมากกว่าที่จะกลับไปที่เมือง ก็จะกด warp เพื่อกลับเมือง ซึ่งเป็นพระเนี่ยเราจะมี skill teleport ถ้าเรา up นะครับหรือถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยเราก็ใช้ Butterfly Wing ในการกลับได้อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้ up teleport ก็ได้นะ อย่างกรณีนี้นะครับก็กลับไปที่เมืองได้ นี่ครับกลับเมืองก็มาคาฟ้ามาหาร้านขายของมาขายของ มาเก็บของเข้า store ในคาฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ หรือว่าถ้าเกิด บางทีก็กลับเมืองมาแบบที่เราไม่ตั้งใจก็คือโดน monster อัดจนนอนลงไปเลือดหมดนะครับแล้วไม่มีใครชุบแล้วไม่ได้ชุบขึ้นมาที่ map นั้นก็กลับมาเกิดใหม่ที่ map ที่เรา save เอาไว้ แต่เลือดเนี่ยก็จะไม่มีก็อาจจะต้องนั่งพัก แต่เราเป็นพระเนี่ยเรา heal ได้เราก็อาจจะ heal ตัวเองแล้วก็นั่งเพื่อฟื้นSP ได้ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านเลยก็ pattern ของการเล่นก็จะประมาณลักษณะแบบนี้นี้เป็นพื้นฐานมากๆเลยของการไป battle แล้วก็การกลับเมือง นะครับโอเคก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่มาเล่นใหม่เลยนะครับแล้วยังแบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะต้องทำอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่ คนผู้เล่นเนี่ยมักจะทำกันนะครับและคนที่เล่นพระก็จะมาตาม step ประมาณนี้เลยและอาจจะมากกว่านี้นะครับอาจจะ buff เยอะกว่านี้อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ โอเคขอบคุณนะครับสำหรับที่มาชมวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ